ครับคุณพรเทพ ขอบคุณที่ให้แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้นได้รับฟังข้อมูลกันนะครับ สนามที่2นะครับวันที่5มีนานะครับไล่ PB วัลเล่จังหวัดเชียงรายนะครับ แฟนเพจคอยติดตามข่าวสารทางเพจ FMSCT Thailand Motocross Road Racing Championship นะครับก็ติดตามกันได้นะครับวันที่5มีนานะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็ จะกลับกันอีกครั้งหนึ่งสนามที่3ประมาณนั้นนะครับ ก็รายละเอียดเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันนะครับ
สนามที่3ลง
อ๋อสนามที่3ไปอำเภอขนนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชเราก็จะไปไหว้ไอ้ไข่นะฮะ ดูช่างเวกเมืองสิงห์เขาขุดหาปูหรือไงอ่ะ เนี่ยกล้องไปจับอยู่ที่ เตโชดมมีแสงแน่นอนนะครับหมายเลข93เห็นรถก็จำได้แล้วคุณพ่อสันกำลังจูงรถให้ลูกชายอยู่นะครับเยี่ยมครับ เตโชดมมีแสงครับหมายเลข93นะครับมีแสงคอนทักชั่น มอเตอร์ครอสนะครับ ช่างเวกเมืองสิงห์ก็มานะครับปีนี้เตโชดมมีแสงก็สูงขึ้นใหญ่ขึ้นโตขึ้นนะครับ แข็งแรงขึ้นด้วยนะครับ หมายเลข32ครับคุณอานนท์โตคีรีนะครับกำนันเขียวโตคีรีชลบุรีทีมครับ
น้องเฟีย น้องเฟียพี่คนโต แล้วก็นี่93เมื่อสักครู่ก็แนะนำไปแล้วสำหรับ เตโชดมน้องไตตัน นี่ครับก็รูป หน้าตาก็หล่อเหลานะครับสำหรับเตโชดมแล้วก็นี่ครับหมายเลข21ครับ ขยับขึ้นมาครับจาก มือใหม่ก็คือคเนศระลอกแก้วครับจากบีบอยระยอง เจ้าใหม่ครับจากอยุธยา
พี่รวยมาหรือเปล่าพี่รวย
รวยยนต์อยุธยาก็มาด้วย
มาหรือเปล่า
ครับ และตามด้วยหมายเลข7คนนี้ครับชยางกูลโกษาจันทร์ครับน้องแคมปัสจากโรงกลึง1เมืองเลยจังหวัดเลยครับ หมายเลข135ครับนี่ครับชยางกูลชนะภัยโอปอจาก KS เกตโกศลบ้านสวนฟาร์ม บางกุ๊กนะฮะ หมายเลข99รัชานนท์ศรีปัดครับ รัชานนท์ศรีปัดนี่ก็แน่นอนครับคาวาซากิ ST Shutter คาวาอิศรีประจันอิเดมิสึ นายกเอสุราษฎร์ธานีช่างแก้ว
ตอนนี้เสี่ยดมก็ชมอยู่ด้วยนะครับผู้จัดการทีม37ครับมาที่หมายเลข37ครับ
ชัยอนันต์ชัยรบครับจาก สมุนไพรพรหมรังสีครับ
ทีมงานของสมุนไพรพรหมรังสีนั้นพร้อมเลยนะครับตะการทั้งทอง
นี่นักแข่งจากประเทศจีนครับ ลียูจางจากฮันเตอร์อิปปอนไทยแลนด์จันทบุรี นี่ฮะชัยยันครับ ชัยยันโรมพันธ์ครับมาเป็นพี่เลี้ยง ควบคุมการ แข่งขันหมายเลข219มาแล้วครับนี่คนนี้ครับ วีรพัฒน์วาสนาน้องโมเดลจาก CRC Group Tag MX ทีมของน้องหนูเล็ก หมายเลข91ครับนวพลกลั่นอ่ำ จาก โคราชนครราชสีมา หมายเลข121ครับคมกริชจุมชนะครับน้องเซฟครับจากวังน้อยมอเตอร์ครอสทีมนครราชสีมาครับ หมายเลข3อนุกูลวิบูลย์สิริชัยน้องฟีโน่จากสกลนคร มาแล้วหมายเลข188ครับบรรจวิทย์ธำรงเลิศเกียรติน้องฮีโร่จากบีบอยระยองครับ มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับสำหรับฮีโร่แต่ก็ ต้องการที่จะลงหมายเลข225ธนกรสำอางอินน้องปลื้มครับจากฉะเชิงเทรา ตองหนึ่งครับมาอีกแล้วครับสำหรับธนรัตน์พานิชไทยสนามตองว่าบุรีรัมย์ IRC ยังเหนื่อยอยู่ครับ <laughs> หมายเลข491คนนี้ครับศักดิเดชจันพรามน้องท็อปครับจากสวนทุเรียน ป่าทิงระยอง ทั้งหมด19คันด้วยกันครับนี่คือนักแข่งในรุ่น MX 254 อายุ 15 ถึง 25 ปีครับวันนี้เราทำการแข่งขันกัน นะครับที่ศูนย์ฝึกอบรมกีฬา ห้วยใหญ่จังหวัดชลบุรีครับ
13 นาทีกับอีก2รอบสนามนะครับ ขอเสียงเชียร์ทีมวังน้อยหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณบอสใหญ่วังน้อยด้วยนะครับ ขอบคุณกระแสไฟที่ปล่อยมาให้กับพิธีกรโฆษกด้วยนะครับ แหม่กองเชียร์นี่น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณอาหารเย็นด้วยครับ เอาแล้ว 13 นาทีกับอีก2รอบสนามนะครับในการแข่งขันในรุ่นนี้ ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีบ้างนะครับการแข่งขันมีผิดพลาดบ้างไม่ถูกใจท่านบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เราในฐานะผู้บรรยายเราก็บรรยายตาม เขาเรียกว่าตามจอทีวีตรงที่เขาถ่ายมาตรงนี้นะครับแต่เราก็ติดติ่งให้แล้วนะครับติดติ่งให้ไปแล้ว เรามาดูการแข่งขันครับในรุ่น MX 254 อายุ 15-25 ปีครับเจ้า เยาวชนรุ่นใหม่เลยทีเดียว
ความระทึกใจกำลังจะเริ่มขึ้นครับ30 วินาทีครับ เอาละครับ15 วินาทีต่อไปนี้ครับเกมร้อนระอุขึ้นมาทันทีครับสำหรับในรุ่นนี้ครับ MX 254 ใครจะเป็นผู้ที่จะ
เสียง
ออกนำเป็นผู้ รายแรกครับต้องจับตาดูให้ดีครับนี่ฮะเกมกำลังจะเดือดแล้วครับ
โอ้โห ฝุ่นตลบกบตลาดกันเลยนะจ๊ะ19 คันด้วยกันนะครับนี่19 คัน เต็มคาราเบลครับไล่เลียงเคียงกันมาตอนนี้เรายังไม่รายงานนะครับว่าหมายเลขอะไรขึ้นมานำ
เอาละครับหมายเลขผู้นำณขณะนี้น่าจะเป็นหมายเลข37ครับชัยอนันต์ชัยรบจากสมุนไพรพรหมรังสีครับ
เอาละครับชัยอนันต์ชัยลบครับเจ๊หนุ่ยเชียร์อยู่ที่บ้านส่วนเอตรงกำลังวีดวิวอยู่นะมา
และผู้ขณะนี้น่าจะเป็นหมายเลขตองหนึ่งด้วยครับ
ธนรัตน์พานิชไทยครับตองมาอีกแล้วครับชัยมาก่อนกันนะไอ้หนุ่มลงปลา
และตามด้วยลียูจางครับมาแล้วครับนักแข่งจากประเทศจีน
ลียูจางจากประเทศจีนอยู่อันดับ3ครับ นี่คือการแข่งขันในรุ่น MX 254ครับ19 คันด้วยกัน เรามาดูครับว่าใครจะแหวกมาได้นะครับมา ตอนนี้นะครับหมายเลขกล้องจับอยู่ที่หมายเลข37นะครับ37ชัยอนันต์ชัยลบครับจากสมุนไพรพรหมรังสี ไล่เรียงกันขึ้นมาเลยนะครับโดดเนินมาตรงนี้ เรายังไม่สามารถที่จะมองเลขได้นะครับที่นำอยู่หมายเลข37นะครับอันดับ2ธนรัตน์พานิชไทยอันดับ3หมายเลข117ครับลียางลียูจางและอันดับ4ครับหมายเลข99รัชนนท์ศรีปัดครับ ยังมองไม่เห็น เตโชดมมีแสงนะครับ ตอนนี้ไล่เรียงกันมานะครับกล้องจับได้สวยถูกใจคนชมนะครับ ถูกใจหรือไม่ถูกใจไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้ <laughs> ล้อเล่นนะครับล้อเล่น เอาละครับตอนนี้รุ่นนี้เราแข่งขันกันทั้งหมด13 นาทีกับอีก2รอบสนามนะครับ เราดูผู้นำก่อนครับหมายเลข37นะครับชัยอนันต์ชัยลบสมุนไพรพรหมรังสี อันดับ2หมายเลขตอง1ธนรัตน์พานิชชัย อันดับ3หมายเลข117นะครับลียูจางจากประเทศจีน อันดับ4หมายเลข99รัชนนท์ศรีปัด อันดับ5หมายเลข7ชยางกูลโกษาจันทร์โลงกึ่ง1เมืองเลย
ผู้ตามในขณะนี้ก็พยายามที่จะไล่ speed ความเร็วขึ้นไปครับหมายเลข37ชัยอนันต์ชัยรบนั้นก็พยายามที่จะหนีการไล่ล่าแต่ตอนนี้ครับตองหนึ่งนั้นขยับเข้ามาใกล้แล้วครับตอนนี้ครับ37นั้นจะต้องทำอย่างไรครับตอนนี้หมายเลข111ธนรัตน์พานิชไทยกำลังไล่บี้ขยี้เข้ามาแล้วครับ
เอาละครับเจ้าโบทน้อยนะครับธนรัตน์พานิชชัยนะครับหมายเลขตอง1ไล่บี้หมายเลข37มาในรุ่นนี้นะครับหมายเลขตอง1นั้นทำได้ดีด้วยนะครับเริ่มชิดติดเข้ามาแล้วนะจ๊ะเอาละสิ เอาละครับหมายเลข99ครับรัชชานนท์นะครับก็ติดขึ้นมาเหมือนกันนะครับติดนักแข่งจีนครับลียูจางเข้ามาแล้ว
เอาละครับแบ่งเป็น2คู่ครับผู้นำณขณะนี้ก็มีผู้ตามคือตองหนึ่งครับพยายามที่จะไล่แล้วก็เรียกตำแหน่ง ผู้นำจ่าฝูงมาจะได้หรือไม่ครับสำหรับตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยแล้วก็คู่ที่2นะครับนักแข่งจากประเทศจีนแล้วก็ยังมีหมายเลข99รัชชานนท์ศรีปัดด้วย
เอาละครับตอนนี้รัชนนท์ศรีปัดขึ้นมาอยู่อันดับ3แล้วนะครับขึ้นนักแข่งจีนมาแล้วนะครับรัชนนท์ศรีปัดขึ้นมาอยู่อันดับ3แล้ว จากเสดมสวัสดิ์แคสอยู่โคราชครับตอนนี้กำลังเต้นใหญ่เลยมาลูกทีมขึ้นมาอยู่อันดับ3แล้วนะครับสำหรับรัชชานนท์ศรีปัดเสียดมสวัสดิ์แคส
ครับแล้วก็ชยังกูลโกษาจันทร์น้องแคมปัสครับจากกรงตึง หนึ่งเมืองเลยครับก็พยายามที่จะไล่นักแข่งจากประเทศจีนนะครับ จะได้หรือไม่ครับต้องดูครับนี่ฮะพยายามไล่ขึ้นมาครับหมายเลข7ครับชยังกูลโกษาจันทร์ครับติดขึ้นมาแล้วครับ
อันดับหนึ่งครับเดี๋ยวเราไล่อันดับให้ครับหมายเลขอันดับหนึ่งหมายเลข37นะครับอันดับ2หมายเลขตอง1อันดับ3หมายเลข99อันดับ4หมายเลข113อัน117ครับอันดับ5หมายเลข7นะครับนี่คือเลข อันดับ6นะครับหมายเลข93ครับเตโชดมมีแสงนั้นอยู่อันดับ6นะครับ เราดูแล้วเตโชดมมีแสงนั้น จะติดโพเดียมนะครับเพราะว่าพละกำลังการขับขี่นั้นยังดีอยู่นะครับรูปทรงการขับขี่นั้นดูแล้วพละกำลังยังเหลือเฟือครับ อยู่ที่จังหวะเท่านั้นนะครับ โอ้โห117ครับกล้องจับอยู่ที่117เมื่อสักครู่นี้ ลียูจาง
เอาแล้วก็มีพลาดครับนี่ฮะหมายเลข
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยโอ้โห
219น่าจะเป็นหมายเลข219หรือไม่ครับ
เรายังไม่ทราบนะครับว่าใครล้มนะครับ ใครเกิดอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นี้
เอาละครับกลับเข้าสู่เกมการแข่งขันกันต่อครับเมื่อสักครู่นั้นมีรถเกิดอุบัติเหตุอยู่ในบริเวณของระนาดครับ แล้วก็ผู้นำณขณะนี้ก็ยังเป็นหมายเลข37ชัยอนันต์ชัยรบครับและผู้ตามนี่ก็พยายามไล่ติดขึ้นมาแล้วครับพลาดไม่ได้นะครับซึ่งลักษณะของโค้งตรงนี้เป็นทรายที่ร่วนนะครับ
เอาละสิ
ขับขี่ได้ยากมากครับสำหรับโค้งนี้ถือเป็นโค้งสำคัญเลยครับ
ธน รัตน์พานิชไทยนั้นเริ่มแล้วครับ ธนรัตน์พานิชไทยนั้นเริ่มแล้ว เริ่มจะไล่บี้เข้ามาอีกแล้วนะครับมาดูนะครับความร้อนแรงของธนรัตน์พานิชไทย
เอาละครับเกมการแข่งขันนั้นก็ไล่กันเข้าอย่างสนุกสนานครับนะตอนนี้ครับตำแหน่งที่1 2 3นั้นต้องบอกว่านี่ฮะ หมายเลข37ชัยอนันต์ชัยรบนั้นก็ รักษาตำแหน่งของการเป็นผู้นำ นี่ครับและผู้ตามก็คือ หมายเลขตอง1ธนรัตน์พานิชไทยนั้นก็พยายามที่จะสปีดคันเร่งเข้ามาครับน่าจะถึงตัวในไม่ช้านี้หรือไม่ครับผ่อนคันเร่งมีถึงตัวแน่นอนครับสำหรับชัยอนันต์ชัยรบครับ เพราะธนรัตน์พานิชไทยนั้นเร่งสปีดเข้ามาแล้วครับ แล้วก็มาชุดต่อไปนะครับชุดต่อไปก็จะเป็นหมายเลข99รัชนนท์ศรีปัดนะครับและยังมี เจ้า ชยังกูลโกษาจันทร์ครับ ไล่ติดขึ้นมาครับ นี่ผู้นำก็ยังเป็นเขาอยู่ครับหมายเลข37ชัยอนันต์ชัยรบครับจากสมุนไพรพรหมรังสีครับ ส่วนตำแหน่งที่2นั้นยังไล่ไม่เข้าครับ แล้วก็มีอาการสะดุดเล็กน้อยครับทำให้ระยะห่าง ของ ชัยอนันต์ชัยรบนั้นเพิ่มมากขึ้นครับ
มามีรถเสียจังหวะนะครับหลายคันเลยทีเดียวนะครับ ในสนามของเราขออภัยนะครับตอนนี้จอมอนิเตอร์ สัญญาณอาจจะขาดหายไปนิดนึงนะครับเรามาดูเกมการแข่งขันในสนามนะครับตอนนี้พีพัฒน์มีเดียกำลังจับภาพนักแข่ง ไล่เลียงเคียงกันมาเลยทีเดียวนะครับเรามาดูผู้นำครับหมายเลข37นะครับ ว่าธนรัตน์พานิชไทยนั้นยังไล่ไม่เข้านะครับ ตอนนี้หมายเลข37ยังนำอยู่นะครับ ชัยอนันต์ชัยลบจากทีมงานสมุนไพรพรหมรังสี ต้องจับอยู่ที่หมายเลข7เมื่อสักครู่นี้ข้างหลังนะครับ ชยางกูลโกษาจันทร์ลงกึ่งหนึ่งเมืองเลย
ไม่ง่ายเลยทีเดียวครับเที่ยว รอบนี้ต้องบอกว่าหมายเลข117ลีดูยางนั้นทำการบ้านมาเป็นอย่างดีครับนี่คือการต่อกลอนในรุ่น MX 254 หมายเลข7ชยังกูลโกษาจันทร์นั้นจากโรงกลึงหนึ่งเมืองเลยครับก็พยายามที่จะไล่บี้ขยี้ เรียกหาตำแหน่งขึ้นมาครับนี่ครับมาแล้วครับหมายเลข93เราเห็นแล้วครับเตโชดมมีแสงจากมีแสงคอนซักชั่นมอเตอร์แรกนครสวรรค์ครับก็พยายามที่จะไล่ชยังกูลโกษาจันทร์ต้องหนีครับเพราะมาแล้วครับ
มา
สำหรับ 93เตโชดมมีแสงครับ
เห็นอย่างนี้แล้วคิดถึงรัชพงษ์ทรงหมู่
อ้าวนี่ฮะโอ้โห พลาดไปแล้วครับแล้วก็ทำให้หมายเลข93นั้นพลาดไปด้วยครับเดี๋ยวต้องดูครับ
โอ้โหเตโชดมมีแสงไปเกี่ยวมาเมื่อกี้นี้ รถเสียจังหวะไปเลยนะครับตำแหน่งเปลี่ยนอีกแล้วนะครับน่าเสียดายครับสำหรับเตโชดมมีแสงขอบคุณพี่หม่องทรงโมด้วยนะครับกำลังชมอยู่ที่ปทุมธานีนะครับ
เอาละครับตอนนี้เตโชดมมีแสงนั้นขยับเข้ามาแล้วครับอีกหนึ่งตำแหน่งครับสำหรับเตโชดม
ผมบอกแล้วนะครับว่าเตโชดมมีแสงนั้นมีสิทธิ์ที่จะขึ้นมา ติดโพเดียม1 ใน 5นะครับเพราะว่าการขับขี่สรีระร่างกายปีนี้แข็งแรงดีเหลือเกิน กล้องจับอยู่ที่หมายเลข99ครับรัชนนท์ศรีปัด ใส่ชุดลายเสือเลยนะมองไกลๆ รัชนนท์ศรีปัดอยู่อันดับที่3นะครับ อันดับที่4หมายเลข117นะครับลีจูยางอันดับ5หมายเลข7ครับชยางกูลโกษาจันทร์ กล้องจับอยู่ที่หมายเลข37คนนี้ครับ ชัยอานันต์ชัยลบจากสมุนไพรพรหมรังสี สมุนไพรพรหมรังสีนั่นก็เป็นสมุนไพรนะครับ ยาสมุนไพรครบโปรเจกต์เลยทีเดียวโดยเจ๊หนุ่ยแล้วก็เฮียตงวัดระฆังนะครับ นี่ให้การสนับสนุนน้องๆยุวชนมาสังกัดทีมสมุนไพรพรหมรังสี หมายเลข37ครับ นักแข่งสมุนไพร ต้องยอมรับเลยนะครับว่า ชัยอนันต์ชัยลบนั้นทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ10 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็เริ่มที่จะขยับมาไล่นอกรอบนะครับ หมายเลข87ที่เราเห็นอยู่ณขณะนี้นี่ ก็
จะโดนน็อกรอบ
เป็นปัญจวิทย์ดำรงเลิศเกียรติครับน้องฮีโร่จากบีบอยระยอง
โดนน็อกรอบ น็อกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ ด้านหน้าอีกคันที่จะนอกรอบก็คือวันเฉลิมกันเฉยครับน้องแชมป์จากบีบอยระยองครับ
ชัยอนันต์ชัยลบนั้นขี่ได้ดีนะครับประคับได้ดีทีเดียวดูการโดดเนินนะครับหรือว่าแม้กระทั่งทางตรงในเดินคันเร่งได้สุดเลยนะครับนี่ครับทางตรงนะครับ
ก็เป็นรุ่นโดยตรงสายตรงของเขาเลยครับในรุ่นนี้ครับเกรด C
รุ่นนี้นะฮะเกรด
เขาน่าจะหวังในสำหรับรุ่นนี้ด้วยสำหรับปีนี้สำหรับชัยนันท์ชัยรบครับ
ครับเกรด C นะครับ ถ้าเป็นแชมป์ในรุ่นนี้ปีหน้าก็ต้องไปนู่นแล้วฮะ B แล้วนะครับ แล้วดูการขับขี่ก็น่าจะไปได้นะครับ สำหรับหมายเลข37ชัยอนันต์ชัยลบ
เอาละครับน็อกรอบอีกหนึ่งคันครับหมายเลข491ศักดิเดชจันทรามครับจาก สวนทุเรียนป่าทิงจังหวัดระยองครับและนี่คือมาตรการขับขี่ของผู้นำณขณะนี้หมายเลข37ชัยรันใจรบ
เรารายงานผลอีกครั้งครับผู้นำนะครับหมายเลข37นะครับชัยอนันต์ชัยลบ อันดับ2หมายเลขตอง1ธนรัตน์พานิชไทยอันดับ3หมายเลข99รัชนนท์ศรีปัด อันดับ4หมายเลข117ครับนักแข่งจีนนะครับลียูจางและอันดับ5 93ครับเตโชดมมีแสงคอนทักชั่นนะครับนี่คือ5อันดับนะครับรายงานผลอย่างเป็นทางการ ตอนนี้เหลือเวลาอีก1นาทีกับอีก2รอบสนามนะครับอีก1นาทีกับอีก2รอบสนาม37ครับนำอยู่ครับอันดับ2หมายเลขตอง1อันดับ3หมายเลข99และอันดับ4หมายเลข117อันดับ5หมายเลข93ครับอันนี้คือ5อันดับนะครับ หมายเลข37นั้นทำได้ดีนะฮะ ก็ยังอยู่นะครับมีคนถามว่าตองหนึ่งหายไปไหนนะครับอยู่อันดับที่2อยู่นะครับ หมายเลขตองหนึ่งธนรัตน์พานิชไทยนั้นอยู่อันดับที่2นะครับ อันดับที่3หมายเลข99นะครับรัชนนท์ศรีปัด อันดับที่4หมายเลข117ครับนักแข่งจีนครับลียูจางอันดับ5หมายเลข93เตโชดมมีแสงครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณ2รอบกว่าๆนะครับ2รอบกว่าๆจะสิ้นสุดการแข่งขันในรุ่น MX 254ผู้นำเข้ามาแล้วเนี่ยจะเหลือ2รอบนะครับหมายเลข37,000จุดฟินิชมาแล้วก็จะเหลืออีก2รอบสนาม เอาละครับเหลืออีก2รอบสนามครับ ยังคงเดิมนะครับ ที่2ยังเป็นหมายเลขตอง1ที่3หมายเลข99ที่4หมายเลข117นะครับและที่5หมายเลข93ครับ โพเดียมที่จะได้นั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าวันนี้ในรุ่นนี้รถมีถึง9คันด้วยกัน โพเดียมนั้นโอ้โหกว่าจะขึ้นไปยืนได้นี่ นะนักแข่งของเราเหนื่อยมากนะครับโอ้ยสะบัดนะครับมีอยู่คันหนึ่ง เอาละครับอันดับ3 4 5นั้นเริ่มจะติดกันแล้วนะครับ รัชชานนท์ศรีปัดโดนนะครับ โดนลียูจางไล่ปิดไล่บี้ติดเข้ามาแล้ว เอาละครับตอนนี้ เหลืออีกรอบนิดๆเท่านั้นนะครับ เหลืออีกรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วครับ รอบสุดท้ายสำหรับหมายเลข37ชัยอนันต์ชัยลบ หมายเลขตองหนึ่งด้วยนะครับ เว้นระยะกันพอสมควรนะครับ1 2 3 4 5เหนื่อยนะครับไม่ใช่ว่าไม่เหนื่อยเนาะ ลงไปทำการแข่งขันอย่างนี้นะครับถ้าไม่มีการฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับลิ้นห้อยนะ เหนื่อยนะครับ ต้องจับอยู่ที่หมายเลข37ครับ จะได้รับธงตาหมากรุก อีกนิดเดียวชัยอนันต์ชัยลบ สมุนไพรพรหมรังสี เอาละครับหมายเลข37จะผ่านธงตาหมากรุกแล้ว สบายสบายเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูไททันครับไททันจะไล่อันดับขึ้นมาได้หรือเปล่าครับหมายเลข93เอาละครับเข้าเส้นมาแล้วครับหมายเลข37ครับ ที่2นะครับธนรัตน์พานิชไทยเข้ามาแล้ว ที่2นะครับมาแล้วครับธนรัตน์ เรามาลุ้น3 4 5ครับตำแหน่งจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ จับภาพไปที่เนินเลยครับ เอาละครับตอนนี้อยู่ที่จุดฟินิชแล้วนะครับเรามาดูครับอันดับ3อันดับ4อันดับ5 99เข้ามาก่อน117 93ครับเป็นไปตามนี้เลยนะครับอันดับ1หมายเลข37อันดับ2หมายเลขตอง1อันดับ3หมายเลข99อันดับ4หมายเลข117และอันดับ5หมายเลข93ตอนนี้นำท่านผู้ชมนั้นไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจแล้วกลับมาที่เวทีรับรางวัลสักครู่ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งหนึงครับกับศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับ อย่างเช่นที่เราได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าที่นี่นะครับศูนย์ฝึกกีฬาภาคตะวันออกนะฮะซึ่งเป็นศูนย์ฝึกกีฬาแห่งชาติภาคตะวันออกนั้นก็เราได้ใช้สถานที่พื้นที่แห่งนี้นะครับเพื่อเป็นศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรี แล้วก็ยังได้ทำการจัดการแข่งขันในรุ่นนี้นะครับตอนนี้นักแข่งก็พร้อมที่โพเดียมแล้วนะครับ ให้ขอเรียนเชิญท่านดร.กาหลงเย็นจิตท่านผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคหนึ่งให้เกียรติมอบรางวัลกับ MX 250 4อายุไม่เกิน 25 ปีครับ เรียนเชิญท่านมอบให้กับตำแหน่งที่ 5 ครับสำหรับไตรตันเตชดมมีแสงจากมีแสงคอนสตรักชั่นโมโตเรกนครสวรรค์ครับผม เป็นตำแหน่งที่ 5 นะครับมา ฟัดเต็มที่เลยนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 4 นะครับ เป็นของมิสเตอร์ลียูจางครับยามาฮ่าฮันเตอร์อิปปอนไทยแลนด์ MX จันทบุรีนะครับ โอ้โหเล่นนะคุณชายนี่ หยดย้อยนะฮะ3ตำแหน่งนี้ไล่กันติดเลยทีเดียวนะฮะ3 4 5 มาที่อันดับที่ 3 นะครับสำหรับ รัชนนท์ศรีปัดครับ จากคาวาซากิเอสทีชาร์เตอร์ คาวาอิศรีประจันอิเดมิสึเสียดมโคราชนายกเอสุราชช่างเกลเป็นตำแหน่งที่ 3 ครับ ยังเหนียวนะฮะ ก็ขอให้ฟิตแบบนี้ตลอดไปสำหรับคุณชายรัชชานนท์รองชนะเลิศครับเป็นของธนรัตน์พานิชไทยครับ จากสนามหนองว่าบุรีรัมย์ IRC สระแก้ว นะครับมาอันดับนี้ตรงนี้ นะฮะความจริงชื่อทีมยาวกว่านี้ แต่ไม่รู้ตอนนี้โพยอยู่ที่ไหนครับ และปรบมือดังๆให้กับผู้ชนะเลิศครับสำหรับท็อปชัยอนันต์ชัยรบจากสมุนไพรพรมรังสี K45 Maxima จากจังหวัดราชบุรีครับ ขอแสดงความยินดีกับนักแข่งทั้ง 5 อันดับด้วยนะครับ ส่วนนักแข่งอื่นๆ ก็ต้องไปฟิตกันเต็มที่นะครับ พร้อมกันนี้นะครับ ท่านนายกสมาคมประธานสมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยคุณธงชัยวงศ์สวรรค์มอบตำแหน่งชนะเลิศกับเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ 6,000 บาท และที่ 2 4,000 บาท และตำแหน่งที่ 3 ครับ 3,000 บาท ตำแหน่งที่ 4 ครับ 2,000 บาท และตำแหน่งที่ 5 น้ำจิ้มครับ อีก 1,000 บาทครับผม 1,500 บาทครับ 1,500 บาทครับ ขอเรียนเชิญท่านครับ ท่านดร.กาหลงเย็นจิตครับ ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับ ท่านนายกสมาคมนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ